มาแล้วมาแล้วจริงๆ หวัดดีทำไม สวยค่ะ วิ่งค่ะเมื่อกี้สั่งกาแฟอยู่ค่ะวิ่งมาเลยจริง ไปอยู่ตรง backdrop เสียงสวยลูก เลย ใครมาแล้วช่วยกันแชร์นะคะ สวยมากใช่แล้ว โอ้ย ทุกคนขออภัยด้วยนะกล้องไม่ได้เช็ดอ่ะ ไม่ต้องเช็ดหรอก ไม่ทันนะ โอ้มาดามสวยมาก ทุกคนอยากจะได้ไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะไม่ได้นานมากเพราะว่าเดี๋ยวเข้างานแล้วก็จะไลฟ์ไม่ได้แล้วนะคะ <coughs> ทำหน้าที่แล้วนะทุกคน ถ้ามินไลฟ์แล้วใครหนีมินนะจะตีให้เอาไม่ใช่ สวยมากสวยจัง สวยไหมพี่มี่อ่ะสวยไหมเฮ้ยสวยมาก สวยมาก
ถ่ายให้ด้วยเด้อ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวส่งให้ ค่ะค่ะ อันนี้ไม่ได้สลับตาหูกันใช่ไหม
อืม
อีกคนตาหูเข้มอีกคนตาหูอ่อนก็อันนี้ชุดตาหู
มาลี
ถ่ายรูปปะ รอก่อนรอถ่ายรูปก่อนก็ได้
ถ่ายคู่ไหม
ใช่ใช่ สวยจังเลย อร่อยไหม
อร่อยแต่ว่า ผงชูรสเยอะแล้วก็แบบมันนั่งแต่งหน้าไปอ่ะ
คอแห้งใช่ไหม
กินน้ำ พี่หมีไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวดูเลย พี่น้องพรุ่งนี้บวมแน่นอน
ใช่ตัวบวมแน่
ได้มะ
เลิศมากสวย
อ่ะ ขอเดียวแล้วก็เดี๋ยวขอคู่ด้วยได้ปะ
ได้ค่ะได้ อุ้ย กับกล้อง
นี่ค่ะทุกคน
แฟนคลับแคมโบเดียเยอะ
มามิน่ะลุกก็ได้ลุกขึ้น
โอ้โห บูลลี่ทุกคนมีเด็กบูลลี่ความสูง
ไม่ได้บูลลี่
สวยไหมอะเบล
ตา thank you
สวยมากพี่ชี่สวยมาก
แล้วก็สองคนแล้วขอ
มาขอสองคนขอ
สวยมาก
จะได้ใช้ได้ส่งให้พี่เต๋า
สองคน
อ่ะ
ไม่ได้เอาที่จุ๊บของป้ามาไม่ได้เอาที่จุ๊บของป้า
หื ใช่ลุงนี้เอาเครื่องแบบมาโอ้ตัวเองก็บางค่ะ
โอเค1 2 3 1 2 3
สวยมากวันนี้มาในลุคนางฟ้า นางฟ้าและนางฟ้า
เอาเต็มตัวนะ
เสร็จแล้วเข้างานได้เลยนะ คุณจ้า
เอาเลยค่ะ ไป ทุกคนถ้าน้องเข้างานแล้วก็จะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องเข้างานอ่ะปิดไลฟ์ให้หน่อยค่ะ ปิด ตีเลย อุ้ย ลงไลฟ์ให้หน่อยค่ะ
บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันในไลน์ของดีเจสกุลนะคะ
รักนะ บ๊ายบาย